ตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับสองมือแม่ที่เลี้ยงลูกมาสุดท้ายต้องพ่ายแพ้ให้กับฝ่ามือยมบาลครับลูกชายฆ่าแม่แท้ๆของตัวเอง
โอ้โฮ
เพราะขอเงินแม่จะไปซื้อยาบ้าไม่ได้ครับล่าตัวในเคี่ยมฮะฝ่ามือยมบาลฆ่าแม่ปล่อยร่างแม่ตายอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำนอนคว่ำหน้าอยู่สิ่งที่ลูกชายทำคือในเคี่ยมทำเนี่ยนะฮะถ่ายรูปเสร็จปั๊บโพสต์ลงไปใน Facebook
โอ้โฮ
และถ่ายรูปฝ่ามือตัวเองพร้อมข้อความว่าฝ่ามือยมบาลคมหักเหลี่ยมตะวันเรียบร้อย หลังจากนั้นฮะพอฆ่าแม่เสร็จปั๊บเอามอเตอร์ไซค์แม่ขี่หนีออกจากจังหวัดตรัง ล่าสุดครับคุณผู้ชมและชมพู่ครับไปเจอภาพวงจรปิดจากตรังคุณผู้ชมนึกตามนะมาโผล่แถวสมุทรปราการ
เฮ้ย
ขี่แบบข้ามวันข้ามคืนมาเลยคาดว่าน่าจะก่อเหตุฆ่าแม่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ 28 กุมภาเพราะว่าลูกสาวอีกคนติดต่อแม่ไม่ได้เลยจนกระทั่งเมื่อวานนี้เจอศพนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ช่วงเกือบ4 ทุ่มฮะมีภาพนี้เกิดขึ้น 3 ทุ่ม 44 นาทีครับวงจรปิดร้านก๋วยเตี๋ยวปากซอยสุขสวัสดิ์100หรือซอยวัดใหญ่บางปรากฏครับที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการพบภาพนายเคี่ยมที่ก่อเหตุฆ่าแม่มานั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าเนี่ยเป็นฆาตกรฆ่าแม่ จับภาพนาทีที่นายเคี่ยมณัฐพลครับผู้ต้องหาฆ่าแม่จากจังหวัดตรังบิดมอเตอร์ไซค์มาโอ้โห ข้ามมากี่จังหวัดเนี่ยมาโผล่สมุทรปราการครับ เดินมาขอเงินขอข้าวกินฮะไม่มีตังค์ระหว่างนั้นมีนายทหารเรือใจดีโต๊ะใกล้ๆเดินไปพูดคุยด้วยไถ่ถามเอ๊ะเป็นยังไงมายังไงอะเนี่ยจะไปไหนเนี่ยเห็นป้ายทะเบียนจังหวัดตรังเขาบอกว่ามาจากตรังจะไปตราดฮะ พี่นายทหารเรือใจดีก็เลยช่วยสั่งอาหารเป็นราดหน้าและน้ำให้กับนายเคี่ยมกินโดยที่เขาไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้คือฆาตกรใจโหดที่ฆ่าแม่บังเกิดเกล้าตัวเองแล้วหนีข้ามจังหวัดมาจ่ายเงินให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนายเคี่ยมก็กินเต็มที่รวมถึง สั่งโยเกิร์ตปั่นให้อีกต่างหากครับกินเสร็จมีแรงนายเคี่ยมขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีต่อฮะ พี่ทหารเรือคนนั้นยังไม่รู้นะย้ำ จนกระทั่งเขาก็โพสต์เรื่องราวดีๆที่ได้ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานฮะความดีใจกลายเป็นความตกใจฮะคนเข้ามาคอมเมนต์กระหน่ำเลยว่าพี่รู้ไหมเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาออกข่าวไทยรัฐนิวโชว์เมื่อคืนน่ะมันฆ่าแม่ตัวเองแล้วมันหนีมานะเขาตามหากันให้ควักเลยเนี่ย แจ้ง191เลยนะพี่นะไม่รู้ว่าหนีไปไหนแล้วพี่เขาตกกระจายฮะเฮ้ยเราเนี่ยอยากจะช่วยคนแต่ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ล่ะฆ่าแม่ตัวเอง ดูสิครับถ่ายคลิปอะไรต่างๆเอาไว้โถ ทีมข่าวลงพื้นที่ได้คุยกับแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวครับสมมุติชื่อพี่พรนะบอกว่าเมื่อคืนนี้จังหวะที่ลูกค้าเขากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่เนี่ย นายเคี่ยม เดินมาขอกินฟรีบอกไม่มีตังค์แล้วลูกค้าใจดีเขาเห็นก็เลยอยากจะช่วย ลองฟังพี่เขาเล่าเพิ่มเติมว่าพอเขารู้ความจริงว่านี่เป็นฆาตกรใจโหดเขาตกใจกันมากฮะ
อืม ลูกค้าก็ประมาณหลายก็เห็นยกมือไหว้น้องแต่ว่า ลูกค้าคนนั้นก็เขาก็เลยเลี้ยงข้าวก็เลยจ่ายเงินให้ว่างั้นนะคะเขา
เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำด้วย
ใช่ใช่ใช่
เขามาคนเดียวใช่ไหมฮะ
มาคนเดียวค่ะคือน่ากลัวเนาะมันเหมือนกับว่าคนเหมือนคนสกปรกแบบว่าเหมือนไม่ได้อาบน้ำอะไรหลายๆวันอย่างเงี้ยค่ะหน้าก็จะมันๆหน่อย แต่แววตาก็แลดูน่ากลัวตอนแรกก็คือไม่รู้แล้วตำรวจเขาก็เลยบอกว่าอ๋อที่เป็นนักมวยอะไรสักอย่างก็เลยโอ้โหเป็นฆาตกรเลยเหรอก็เลยบอกว่าลูกค้าเขาก็เลย บอกเฮ้ยเพิ่งนั่งตรงนี้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ากลัวอยู่
น่ากลัวมากพอมารู้ความจริงว่านี่เป็นฆาตกรที่ฆ่าแม่และเขาก็มีประวัติเป็นอดีตนักมวยด้วยแล้วหนีข้ามจังหวัดมาแบบนี้ล่าสุดครับช่วง
ค่ะ
11 โมงวันนี้ฮะ ตำรวจจราจรสภ.เมืองนครปฐมครับร้อยตำรวจตรีกิตปนัททองยินดีขี่รถสายตรวจผ่านไปทางหน้าพระแล้วเลี้ยวซ้ายบริเวณไฟแดงจุดโพทองแถวองค์พระปฐมเจดีย์ เจอในเขี้ยมพอดีฮะแล้วดูหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่คือชัดมากเลยเห็นตาลอยๆไม่พูดไม่จาพอถามจะไปไหนตอบไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้วรอบนี้รอบแรกตอบกับพี่พลเมืองดีว่าจะไปตราดใช่ไหมรอบนี้บอกไม่รู้จะไปไหนเอ๊ะป้ายทะเบียนตรังมาโผล่ที่นครปฐมยังไงอะเนี่ยก็เลยคุมตัวมาโรงพักก่อนครับทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกล่ะจะแจ้งข้อกล่าวหาใบขับขี่ก็ไม่มีอีก นายเคี่ยมพยายามโทรหาคนนั้นคนนี้เพื่อจะมาจ่ายค่าปรับไม่มีใครรับสายสุดท้ายทำยังไงครับโทรกลับไปจังหวัดตรังก็เห็นป้ายทะเบียนตรังนี่นาความแตกฮะ
อื้อฮือ
ความแตกตำรวจที่ตรังบอกคุณตำรวจครับที่นครปฐมอย่าเพิ่งปล่อยตัวผู้ชายคนนี้นะครับเขาเป็นฆาตกรฆ่าแม่แล้วหลบหนีมาครับ ก็เลยต้องตะล่อมให้ไปนั่งในห้องแอร์ก่อนแล้วบอกว่าอันเนี้ยเมื่อกี้ติดต่อได้แล้วเดี๋ยวจะมีคนมาจ่ายค่าปรับในระหว่างนั้นฮะรีบรายงานผู้บังคับบัญชาทันทีว่าในพื้นที่นครปฐมเราจับผู้ต้องหาฆ่าโหดแม่แท้ๆได้แล้วเรียบร้อยฟังเปิดใจสายตรวจสภ.เมืองนครปฐมร้อยตำรวจตรีกิตปนัทครับ
มันโทรไปหาใคร มันโทรไปที่จังหวัดตรัง ผมก็ไม่รู้ว่าผมเรียนสายใคร เพราะว่าเขาก็เลยเสียงเหมือนคนตกใจนะ พี่ ตอนนี้พี่อยู่กับณัฐพลใช่ครับ พี่ อย่าเพิ่งปล่อยตัวไปไหนนะมีอะไรครับ มันฆ่าแม่ อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ เราก็เลยบอกว่าตอนนี้อยู่ที่สภ.เมืองนครปฐม
ขอบคุณพี่ตำรวจจราจรร้อยตำรวจตรีกิตประนัทด้วยนะครับสภ.เมืองนครปฐมนะฮะ จากนั้นครับตำรวจคุมตัวในเขี้ยมเข้าห้องสอบฮะนักข่าวพยายามถามทำไปทำไมเอาลองฟังหน่อยว่าสาเหตุที่ฆ่าแม่ที่เลี้ยงมาด้วยสองมือแล้วก็รักและห่วงลูกชายมากๆเนี่ย
พี่ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ไม่ยอมย้ายออกจากบ้านต่อให้ใครจะเตือนอะไรก็ตามเขาจะว่ายังไงฮะ
พี่ตอนนี้เป็นไงบ้างเครียดไหม เครียดมากไหมพี่
พี่เคี่ยมรู้ตัวไหมทำอะไรลงไปอ่ะ รู้ไหม มันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังได้นะ
ตัว ฮะ ตั้งไปเซ็นสัญญาเมน ตัวไม่รู้ตัว
พี่เสพยาไหมอ่ะ
ไม่เสพครับ ไม่ได้เป็นเพชรตามีน
ไม่เสพยาไม่เสพแอมเฟตามีนครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นคือพูดงึมงำงึมงำเลยฟังยากนิดหนึ่งนะตำรวจสภ.เมืองนครปฐมอยู่ระหว่างการสอบปากคำนะครับแล้วก็ประสานไปยังพื้นที่ย่านตาขาวจังหวัดตรังฮะพื้นที่จุดเกิดเหตุโรงพักย่านตาขาวให้มาอายัดตัวไปดำเนินคดีเดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปคุณผู้ชมห้ามพลาดเหตุการณ์นี้ตามติดกันแบบละเอียดยิบค่ำนี้ไทยรัฐนิวส์โชว์ครับ